สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้กลับไปที่เรื่องราวของนักแสดงจีนกันบ้าง มีหลายคนเลยที่ทางเราชื่นชอบนะครับหนึ่งในนั้นก็เนี่ยฮะตีลี่เหลอป่าล่าสุดมีซีรีส์ใหม่ของเธอออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีการเปิดกองกันไปที่เรียบร้อยแล้วกับเรื่องอันเลอจ้วนครับเป็นซีรีส์แนวดราม่ายุทธภพแล้วก็เกี่ยวกับราชวงศ์นะครับมาหมดเลย ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่นักแสดงนี่แหละครับนำโดยตีลี่เหลือป่าอันเนี้ยติดตามมาโดยตลอดพระเอกกงจินครับอันนี้โด่งดังมากจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ทีนี้ที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งมากขึ้นกว่านั้นก็หลิวอี้หนิงนะฮะนี่ห้าวตูจากสตรีหารแห่งฉางเกอและคนนี้เป็นนักร้องประกอบซีรีส์ที่แบบดังในได้หลายเรื่องนะครับแล้วอีกอย่างตีลี่เลอป่ากับหลิวอี้หนิงก็เคยแสดงด้วยกันมาแล้วในสตรีหารฉางเกอนะฮะส่วนการประกบกับกงจินจากนักรบพเนจรก็น่าสนใจเหมือนกันก็ถือว่าซีรีส์แนวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวที่ถนัดของตีลี่เหลือป่าไปแล้วนะครับแอดดิเพิ่งดูลี่จีจอมใจแห่งราชันจบไปหมาดๆหรือที่เรียกกันก็เล่รักบัลลังก์เลือดดูจนจบคือเธอแสดงดีมากแล้วเรื่องนั้นก็คือเครียดหนักมากเช่นกันนะครับก็ผ่อนคลายหน่อยนะเรื่องหลังๆเนี่ยก็คือสามชาติสามภพแต่สตรีหารก็มีเนื้อเรื่องที่เครียดคล้ายๆกับลี่จีเหมือนกันแล้วเรื่องนี้นางก็น่าจะบู๊อีกนะครับก็เป็นประมาณว่าสตรีแกร่งแห่งยุทธภพเนี่ยดูบรรยากาศครับการเปิดกล้องกันซะหน่อยดูคึกคักมากเลยทีเดียวครับแล้วก็หลิวอี้หนิงเนี่ยโอ้โหดูเด่นมากครับสูงเกินครับก็ดูเดินขึ้นรถสิครับช่างสง่างามเหลือเกินดุจเทพเซียนนะครับแต่คือเอาตรงแอดอยากให้แกเป็นแบบพระเอกบ้างนะคือหลังๆนี่เป็นพระรองมายาวๆแต่ว่าเป็นพระรองที่ดูเด่นนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจสำหรับซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเปิดกล้องไปนะครับโอ้โหตีลี่เลอป่ามีหลายเรื่องมากครับที่ยังไม่ได้ on air ก็จอคิวกันอยู่อย่างเรื่องที่แสดงกับหยางหยางใช่ไหมฮะเป็นแนวใหม่ๆหน่อยแล้วก็อีกเรื่องคือทาสปีศาจก็ยังไม่ได้ on air ทั้งนั้นนะเรื่องใหม่มาอีกแล้วคิวเยอะจริงๆนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้หากคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ